สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำข้าวเหนียวแก้วอัญชัน สูตรเต็มถาดตัดขายกำไรดี สูตรนี้เป๊ะมากๆ ไม่ต้องลองผิดลองถูกใครทำก็อร่อยนะคะ หอมหวานมันอร่อย สีม่วงสวย น่าซื้อน่าทานแบบนี้เลยค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้เรา นำข้าวเหนียว เคี่ยวงูกลางปีนะคะ มาล้างสักสองน้ำให้สะอาดดีก่อนค่ะ พอล้างข้าวสะอาดได้ที่ดีแล้ว ให้เปิดน้ำใส่ให้ท่วมข้าวดีเลยนะคะ แล้วแช่ต่ออีก สี่ถึงห้า ชั่วโมงให้ข้าวนิ่มดีเลยค่ะ ตั้งหม้อน้ำพอร้อนพอเดือดใส่ดอกอัญชันแห้งลงไปค่ะ กดๆให้จมน้ำร้อนดีค่ะ ต้มต่ออีก สี่ถึงห้า นาทีให้น้ำของดอกอัญชัน ออกมาจนหมดเกลี้ยงดีก่อนนะคะ พอต้มจนสีของน้ำอัญชันออกมาได้ที่ดีแบบนี้แล้วก็จะได้ สีฟ้าน้ำเงินสวยดีแบบนี้ค่ะ ปิดเตานำไปกรองเอาแต่น้ำนะคะ เตรียมชามรองด้วยกระชอนตาถี่ และตามด้วยผ้าขาวบางพับหลายๆชั้นนะคะ นำ น้ำดอกอัญชันที่เราต้มไว้มาเทกรองใส่ลงไปค่ะ ให้เราบีบน้ำมะนาวใส่ลงไปค่ะ เพื่อปรับแต่งสี ให้เป็นสีม่วงสวยงามตามต้องการนะคะ ส่วนใครจะเอาสีม่วงเข้มอ่อนมากน้อยก็ปรับแต่งได้ตามชอบเลยค่ะ พอแช่ข้าวเหนียวครบเวลา ห้า ชั่วโมงได้แล้วนะคะ เทน้ำทิ้ง และล้างอีกสักหนึ่งรอบค่ะ เทข้าวใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำไว้ค่ะ ตั้งหม้อซึ้งพอน้ำร้อนน้ำเดือดได้ที่ดี นำผ้าขาวบางมาวางรองใส่ลงไป แล้วนำข้าวเหนียวที่ล้างพักสะเด็ดน้ำไว้เทใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ เกลี่ยออกให้ทั่วดีค่ะ ทำรู ให้ความร้อนผ่านค่ะ ข้าวจะได้สุกระอุทั่วถึงกันดีนะคะ ใช้ผ้าขาวบางที่เหลือ ปิดคลุมไว้ ปิดฝาซึ้งนึ่งต่ออีก สี่สิบ นาที ให้ข้าวเหนียวสุกนุ่มได้ที่ดีเลยค่ะ พอนึ่งข้าวเหนียวครบเวลา สี่สิบ นาทีได้แล้วนะคะ เปิดฝาดูค่ะ ข้าวก็สุกนุ่มได้ที่ดีแล้วค่ะ ปิดเตายกลงพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของกะทิกันต่อเลยนะคะ วันนี้แพรวเลือกใช้กะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดี คั้นสดจากมะพร้าวคัดพิเศษ ให้รสชาติ original ของกะทิที่ขาวข้นหอมมัน แบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ บรรจุภัณฑ์ที่มาพร้อมกับฝาแคปเปิดใช้ง่ายสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น บรรจุแบบระบบ ยู เอช ที คงความสะอาดถูกสุขลักษณะ แค่เขย่า บิด แล้วก็เทได้เลยค่ะ หลังเปิดใช้งาน ปิดฝาให้สนิท เก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดา เก็บต่อได้อีก สามถึงห้า วัน ขึ้นอยู่กับความเย็นของตู้เย็นของแต่ละบ้านด้วยนะคะ กล่องเดียวอร่อยได้ทั้งเมนูข้าวหวานเลยค่ะ อร่อยดี คำที่มีคุณค่าการันตีคุณภาพ เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก โดยเชฟชุมพล เชฟมิชลินสตาร์สองดาวเลยนะคะ ใช้แล้วอย่าลืมส่งชิ้นส่วนด้ามภาษาไทย ร่วมชิงโชค รวยทะลุ สิบ ล้าน แจกทองทุกภาคทั่วไทยปี สอง กับอร่อยดีกันด้วยนะคะ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook กะทิอร่อยดี หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้ากล่องตรงนี้ได้เลยค่ะ พอเราได้กะทิเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ความหวานปรับลดได้ตามชอบเลยค่ะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปได้เลยนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ ยกขึ้นตั้งไฟ คนให้เกลือให้น้ำตาลละลายเข้ากันดีค่ะ น้ำตาลละลายดีแล้ว ให้นำข้าวเหนียวที่นึ่งพักไว้ มาใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันดี ให้เม็ดข้าวเหนียว แตกตัวดีค่ะ แล้วกวนต่อ จนข้าวเหนียวดูดซึมเอาน้ำกะทิ ให้หมดเกลี้ยงดีเลยนะคะ พอกวนจนข้าวเหนียวดูดซึมเอาน้ำกะทิ หมดเกลี้ยงดีแบบนี้แล้ว ให้เราใส่น้ำดอกอัญชันที่เตรียมไว้ลงไปได้เลยนะคะ คนให้เข้ากันดีค่ะ พอเรากวนจนข้าวเหนียวแห้งได้ที่ดีแล้วก็ปิดเตานำไปเทใส่ถาดที่เตรียมไว้ได้เลยนะคะ ถ้าสีไม่สวยให้เพิ่มเติมสีผสมอาหารไปตามชอบได้เลยค่ะ เตรียมถาดเหลี่ยม สิบคูณสิบคูณสอง นิ้วนะคะ ตักข้าวเหนียวแก้วอัญชันของเรา ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ กดๆเกลี่ยๆออก ให้เต็มถาด ให้หน้าเรียบเนียนสวยดีนะคะ พอเกลี่ยจนข้าวเหนียวแก้วหน้าเรียบเนียนสวยดีแบบนี้แล้ว วางพักไว้ให้เย็นสนิทดีก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาตัดแบ่งเป็นชิ้นดูกันค่ะ พอข้าวเหนียวแก้วอัญชันของเราเริ่มเย็นตัวดีแล้วนะคะ เราจะใช้ที่ ตัดวุ้น กดลงไปตัดแบ่ง ครึ่งตรงกลางก่อนค่ะ แล้วก็ตัดแบ่งครึ่งอีกทีนึงค่ะ พอตัดแบ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ข้าวเหนียวตัดอัญชันสีม่วงเงาสวยดีแบบนี้ค่ะ น่าทานสุดๆเลยนะคะ นำงาขาวที่เราคั่วไว้ใหม่ๆหอมๆมาโรยใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วย ใบเตย ตัดให้เป็นแฉกแบบนี้นะคะ นี่ก็จะยิ่งเพิ่มความสวยงามน่าซื้อน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้าวเหนียวแก้วอัญชันของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพร้อมขายแล้วนะคะ สีม่วงสวยน่าซื้อน่าทานสุดๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูกันนะคะ อืม ข้าวเหนียวนุ่ม หวานกำลังดี ทานคู่กับงาขาวคั่ว หอมหวานมันอร่อยสุดๆเลยล่ะค่ะ สีม่วงสวย น่าซื้อน่าทานด้วยนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ข้าวเหนียวแก้วอัญชันสูตรเต็มถาดตัดขายกำไรดีค่ะ หอมหวานมันอร่อยด้วย กะทิกล่องแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดีค่ะ ขาวข้นหอมมัน เพราะคั้นสดจากมะพร้าวคัดพิเศษ จะให้รสชาติกะทิ original แบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ